ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ ยาย มาดู น้ำเยอะเปล่า ฮะ ไปแบบไหนวะ ลงไปทางใดวะกบ โอ้ ลงไปทางไหน ฝนตกเบิดมือบ่
ก็อ่านมือบ่จกใจใส่ผม
ฮะ
โอ้เด็อยู่
โอ้ย ชิบลมชะเบาะลงไปนี่
โอ้ย ผมก็ได้ขี้งูเท่านั้นแหละ
ชิ้นกระโปรงกูนี่แม่
โอเคป่ะ
ฮะ
นี่ว่ะ
โอ้โหมักพริก
อ๋อมันยังเอาเพชรอยู่เลย
มักพริกเยอะแท้ คือเห็น
เนี่ยขันซุกนะขันซ่ามันคุยกัน
มันเผ็ดอยู่บ่มักพริกมึงอะ โอ้
กระเป๋าเงินเลย ญาติเราอยู่วะ
บ่มีได้ บ่ได้ทำคลิปบ่อย หาทางลงไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทางลงไม่มี ลงไปหาคอ ยากจังเลย อืม อืม ใบอันนี้ ใบอะไรอะ ใบอะไร มันใหญ่จังเลย โอ้ มาดู โอ้โห น้ำเยอะจังเลย อืม สุดยอด น้ำ ไปบ่ได้ดอก น้ำไหลไหม โอ้ มันจะพลาดลื่นได้นี่ มัน มันมีตะไคร้เด้อ อืม อืม ค่ะ เอฟ ซี ดู ดูหน้ามา อืม อืม จะไปตรงไหน กลัว กลัว อ่า รื่นค่ะ อืม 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 โอ้ น้ำเยอะมากเลย สุดยอด โอ้ ไม้ ไม้แล้วมันมาตรงไหนคุณรู้โห โอ้ แปลนไปเลย น้ำเอาไป ท่อเธอแม่ผู้ใหญ่ไม่เหลือค่ะ เอาไปหมดแล้ว ก้อนหอกก้อนหินนี่มันก็จะไปหมดแล้วแล้วไก่ป่ามันอยู่ตรงไหนวะบัดทีนี้ ฮะ ไก่ป่าไปอยู่ตรงไหนเนาะบ่เห็นเลย ปกติเขาก็จะออกมาเล่นน้ำนะกินมดกินแมงนี่คงข้ามมาทางนี้ไม่ได้เนาะไก่ป่าเนาะมันก็จะมาผสมพันธุ์ไก่บ้านมันอยู่ตรงโน้นน่ะ มันก็มาผสมพันธุ์บ่ได้เด้บาดทีนี้ น้ำหลายปานนี้ โอ้ โอ้น้ำเลยค่ะ โอ้ ทางนี้ก็เยอะค่ะ ทางนู้นก็เยอะ กลัวลื่น ตกลงไปนี่ลำบากนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาเลย ไกลมากเลย ปกติยายก็จะมาอยู่แถวนี้นะ ปลามันขึ้นเปล่าก็ไม่รู้ดอก ข้ามไปไม่ได้นะตะกี้นะอันเนี้ยเนี่ยอันนู่นมันก็เป็นข้ามมาทางนี้ มันขาดเด้ เขาเขาสร้างอ่า เขาสร้างอันอะไรนะ สร้างถนนซีแพคอะข้ามมาจากนู่นน่ะนะจากนู่นข้ามมาตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ ข้ามมาเนี่ยถนนซีแพค แล้วมาที่นี่น้ำมันพัดไปเด้ มันมันไม่เหนียวเนาะ มันไม่เหนียวแน่นเขาเขาไม่หยอดปูนซีเมนต์ใส่ มันก็เลยไปค่ะ ไปถึงนู่น ชีวิตบ้านๆค่ะ อยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ลำธาร อยู่น้ำตกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาอีกคน เหมือนเหมือนมันจะวินหูหัวค่ะ วินหัวมันโดมันถูกน้ำไหมเสียงน้ำไหม บรรยากาศก็อย่างนี้อ่ะ ปลามันจะขึ้นโน่นน่ะปลาปก ปลาเสี่ยม ปลาดุก ปลาข้อ อ่า ปลานิล แล้วก็ปลาอะไรอ่ะที่เขาชอบลาบกินนะ ปลาตะเพียน ปลาอีสบ มันขึ้นอยู่ตรงนี้แต่คนมองไม่เห็นค่ะมันขึ้นไปไข่ค่ะ ถ้าไข่เสร็จแล้วมันก็ลงค่ะมันก็ลงไปพุ่น ลงไปห้วยบางทรายใหญ่ ลงไปห้วยบางทรายใหญ่ ยายก็มานั่ง ไลฟ์สดมานั่งซ่อนกุ้งซ่อนเหนียวนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้ยน้ำหลายไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง ที่ลึกคือ อืม ตรงโน้นเป็นขยะมันก็เอาไปหมดอ่ะ อืมอันนั้นภูเหล็กไฟค่ะ ที่มองเห็นนี่นะ ภูเหล็กไฟค่ะนี่นี่นี่ น้ำไหลค่ะ น้ำป่าไหลหลากนี่แหละเขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนะคะ เอฟ ซี ถ้าเดินลงไปนี่มันก็ลื่นค่ะเพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำเด้สีเขียวน่ะ เห็นบ่ อืม โอ้ ตรงที่ยายเคยมาซ่อนมาแซะ มันไปเบิดแล้ว สวยค่ะ อืม เห็นไหมพา เอฟ ซี มาชมน้ำ มาชมที่น้ำตกที่ยายเคยมาซ่อนนะคะ ยายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดดูคลิปให้คุณยายด้วยค่ะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมค่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ไว้ดูคลิป อืม หน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย thank you thank you.